และแล้วสิ่งที่พี่เล้งเคยพูดไว้มันก็กลายเป็นจริงครับ ตอนนี้แอป Capcut จะต้องเข้าสู่โหมดเสียเงินแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้พี่เล้งพยายามให้เพื่อนๆเนี่ยมาฝึกใช้แอป Capcut ให้เป็นกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีโหมดฟรีหรือว่าโหมดที่ยังไม่เสียเงินเยอะมากครับ ซึ่งวันนี้ที่พี่เล้งอัดคลิปเนี่ยคือวันที่ 22 เมษายน 2568 ตอนนี้นะครับ เราสามารถใช้งานในเวอร์ชัน 1080p ได้แค่ 5 ครั้งต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีการแปลงไฟล์ 1080p เกิน 5 ครั้งปั๊บเนี่ยเราต้องเสียเงินทันทีครับ หรือจำเป็นต้องไปแปลงไฟล์ในขนาด format ที่เล็กลงก็คือ 720p นั่นเองครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราเสียรายเดือนมันแค่ 200 กว่าบาทก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้แอป Capcut จริงจังนะครับ เราก็เสียไปเถอะครับ200 กว่าบาทต่อเดือนนะไม่ได้เยอะนะครับ นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังไม่อยากเสียเงินอีก ก็อาจต้องไปใช้แอปตัวอื่นนะครับ ซึ่งแอปที่พี่เล้งเคยใช้มาก่อนหน้านี้ก็คือแอป InShot นะครับ เป็นอีกแอปหนึ่งที่พี่เล้งบอกเลยว่าเป็นแอปที่ใช้งานดีนะ ซึ่งถ้าเกิดต้องการแปลงไฟล์โดยที่ไม่ติดลายน้ำแอป InShot เนี่ย ก็ใช้วิธีการดูโฆษณาก่อนครับ ประมาณ 30 วิหรือ 1 นาทีครับ ก็สามารถแปลงไฟล์โดยไม่มีลายน้ำได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่พี่เล้งแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเงินนะ แต่เอาจริงๆค่าแอปแค่เดือนละ200กว่าบาทเนี่ยพี่เล้งมองว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆไปเสียเงินอย่างอื่นมากกว่านี้ครับ อันนี้เป็นการจ่ายเพื่อให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถตัดต่อมาสร้างรายได้ให้เราอีกทีนึงนั่นเองครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการตัดต่อด้วย Capcut เนี่ยพี่เล้งก็ทำคอร์สสอนตัดต่อด้วยแอป Capcut ในมือถือสำหรับมือใหม่มาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปลงทะเบียนเรียนที่หน้าโปรไฟล์พี่เล้งได้เลยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันในไลฟ์สดคืนนี้ครับ